ข้อที่ 8 นะคะ จงหาปริมาตรของทรงสี่เหลี่ยมด้านขนานที่กำหนด มีเวกเตอร์ u เวกเตอร์ v และเวกเตอร์ r เป็นด้านดังนี้นะคะ ข้อ 1 เวกเตอร์ u เท่ากับ i บวก k เวกเตอร์ v เท่ากับ i บวก j และเวกเตอร์ r เท่ากับ j บวก k นะคะ ก็คือ ข้อนี้เนี่ยเขาให้หาเป็นปริมาตรของทรงสี่เหลี่ยมด้านขนาน ปริมาตรของทรงสี่เหลี่ยมด้านขนานนะคะ จะมีตามสมบัติของ cross product เนี่ยจะมีอยู่ว่าปริมาตรของทรง สี่เหลี่ยม ด้านขนาน หรือว่าเป็นปริมาตรของรูปสี่เหลี่ยมด้านขนานทรงตันนะคะ จะมีค่าเท่ากับ f u v cross r แบบนี้นะคะ อันนี้เป็นสมบัติของมันเลยนะคะ เหมือนกับพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมด้านขนานจะเท่ากับ u cross v อย่างนี้นะคะ หรือว่าเป็นพื้นที่ของรูปสามเหลี่ยมจะเท่ากับ1ส่วน2คูณกับขนาดของ u cross v ประมาณนี้นะคะ อันนี้ก็ เป็นสมบัตินะคะว่าปริมาตรของทรงสี่เหลี่ยมด้านขนานเนี่ยจะเท่ากับขนาดของ u v cross r นะคะ หรือว่า f u v cross r นั่นเอง ก็ ขั้นแรกนะคะก็ทำเป็น v cross r ก่อนนะคะ จะได้เป็น v cross r เท่ากับ f เขียนเป็น det นะคะ i j k v ก็คือนำสัมประสิทธิ์หน้าตัวนั้นนะคะ มาใส่ลงในช่องของตัวมันเองนะคะ v นะคะ i คือ 1 j คือ 1 k คือ 0 r ก็ i คือ 0 j คือ 1 k คือ 1 นะคะ แล้วก็เขียนลอกแถวลงมา i กับ j นะคะ เสร็จแล้วก็ทำการ cross กันนะคะ ถ้าลงมาแบบนี้คือบวก ถ้าคูณขึ้นไปคือลบนะคะ เราก็ไล่ลงมาแบบนี้นะคะ เป็น1คูณ1คูณ i บวก0คูณ0คูณ j บวก1คูณ1คูณ k นะคะ แล้วก็ลบด้วย0คูณ1คูณ k ลบด้วย1คูณ0คูณ i แล้วก็ลบด้วย1คูณ1คูณ j นะคะ แล้วก็จะได้เป็น i 0 ก็ตัดไปนะคะ ตรงไหนที่มี 0 บวกกับ k ลบ j นะคะ หรือว่าจะเขียนได้เป็น i ลบ j บวก k นั่นเองนะคะ อันนี้ก็คือเวกเตอร์ v cross r นะคะ ก็เมื่อหา v cross r ได้แล้วเนี่ย ก็นำมา dot กับเวกเตอร์ u นะคะ ซึ่งตามหลักการ dot เนี่ย มีอยู่ว่า ถ้าสมมุติเวกเตอร์ u คือ x 1 x y 1 z 1เวกเตอร์ v คือ x 2 y 2 z 2นะคะ ถ้า u dot กับ v ก็จะได้เป็น x 1 x 2บวก y 1 y 2บวก z 1 z 2นะคะ อันนี้คือ dot product นะคะ จะได้ออกมาเป็นปริมาณสเกลาร์นะคะ ก็อันนี้เราก็นำ u มา dot กับ v cross r นะคะ ก็คือ i บวก k มา dot กับ v cross r ก็คือ i ลบ j บวก k นะคะ แบบนี้นะคะ ก็นำหน้า i มาคูณกันเป็น1คูณ1นำหน้า j มาคูณกันก็เป็น0คูณลบ1แล้วก็นำหน้า k มาคูณกันก็เป็น1คูณ1ก็จะได้เป็นออกมาเป็น1บวก0บวก1ก็เท่ากับ2นะคะ ดังนั้น fu v cross r ก็มีค่าเท่ากับ2นั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็ตอบได้แล้วว่าปริมาตรของทรงสี่เหลี่ยมด้านขนานนะคะ ก็มีค่าเท่ากับ2ลูกบาศก์หน่วยนะคะ ก็ตอบว่า2ลูกบาศก์หน่วยนะคะ ต่อมาข้อที่2เขาบอกว่า u เท่ากับเวกเตอร์ u เท่ากับ 2i บวก 3j ลบ 4k เวกเตอร์ v เท่ากับ i ลบ j บวก k เวกเตอร์ r เท่ากับ i บวก j บวก 2k นะคะ เราก็ทำเหมือนเดิมนะคะ ปริมาตรของทรงสี่เหลี่ยมด้านขนานเท่ากับ fu v cross r นะคะ แบบนี้ ขั้นแรกนะคะก็นำทำเป็น v cross r ก่อน จะได้เป็น I j k นะคะ ตั้งเอาไว้ ทำแบบใช้เดตมาช่วยนะคะ v ก็เป็น1ลบ1 1 r ก็เป็น1 1 2 แล้วก็ i กับ j ทำการคูณนะคะ คูณลงมาเป็นลบ1คูณ 2i บวก1คูณ 1j บวกกับ1คูณ1 1คูณ 1k นะคะ ลบด้วย1คูณลบ 1k ลบด้วย1คูณ 1i แล้วก็ลบด้วย2คูณ 1j นะคะ ก็คิดเลขจะได้เป็นลบ 2i บวก j บวก k บวก k ลบ i ลบ 2j นะคะ ก็ได้เป็นลบ i ขอโทษค่ะ ได้เป็นลบ 3i ลบ 3i ลบ j ลบ j แล้วก็บวก 2k นะคะ ลบ 2i ลบ j บวก 2k อันนี้คือเวกเตอร์ v cross r นั่นเองนะคะ ก็ถ้าเกิดดูการคูณนะ cross นะคะ ก็จะเป็นคูณลงมาแบบนี้นะคะ อันนี้จะเป็นบวกนะคะ คูณลงมา ต่อมาก็คูณขึ้นไป นี่นะคะ ก็จะเป็นลบ นี่คือการคูณการ cross นะคะ ถ้าเป็นข้อ 1 เมื่อกี้นะคะ คูณลงมา แบบนี้เป็นบวกนะคะ แล้วก็คูณขึ้นไป แบบนี้เป็นลบนะคะ ก็นี่คือหลักการ cross นะคะ อันนี้เมื่อเราได้ v cross r ออกมาแล้ว ต่อมาเราก็นำไป dot กับเวกเตอร์ u นะคะ เวกเตอร์ dot กับเวกเตอร์ได้นะคะ ก็คือ u dot v cross r ก็เท่ากับเวกเตอร์ u ก็คือ 2i บวก 3j ลบ 4k นะคะนำมา dot กับลบ 3i ลบ j บวก 2k นี่นะคะที่เราหาได้เมื่อกี้ ก็จะได้เป็นนำสัมประสิทธิ์ข้างหน้ามาคูณนะคะ2คูณลบ3บวก3คูณลบ1บวกลบ4คูณ2ได้เป็นลบ6ลบ3ลบ8นะคะ ก็ได้เป็นลบ17นะคะ แต่ว่าเราต้องใส่เป็น F นะคะ เป็น f u v cross r ก็จะได้เท่ากับ f ของลบ17ก็ได้เป็น17นั่นเอง สาเหตุที่ต้องใส่เป็น f ก็เพราะว่าปริมาตรนะคะ ก็ย่อมจะต้องเป็นจำนวนเต็มบวกอยู่แล้วอาจจะไม่ต้องเป็นจำนวนเต็มนะคะ แต่ว่าคำว่าปริมาตรเนี่ยก็ต้องเป็นจำนวนบวกนะคะ ปริมาตรก็ไม่สามารถติดลบได้นะคะ จึงต้องใส่ f เข้าไป ดังนั้นข้อนี้เนี่ยก็ตอบได้แล้วว่า ปริมาตรของ รูป ของรูปทรงสี่เหลี่ยมด้านขนานนะคะ เท่ากับ 17 ลูกบาศก์หน่วยนะคะ 17 ลูกบาศก์หน่วยนั่นเอง อันนี้เป็นคำตอบสุดท้ายนะคะ ก็เสร็จแล้วนะคะสำหรับข้อที่ 8 ซึ่งก็มีหลักการอยู่นะคะ ก็คือจะต้องทราบ สมบัติของ cross product นะคะ หรือว่าผลคูณเชิงปริมาตรนั่นเองที่บอกว่า ปริมาตรของทรงสี่เหลี่ยมด้านขนานเนี่ยจะมีค่าเท่ากับ fu v cross r นะคะ เสร็จแล้วเราก็จะต้องทำการ cross เป็นนะคะ การ cross ซึ่งวิธีที่ง่ายที่สุดก็คือการใช้ det เข้ามาช่วยนะคะ เป็นแบบนี้นะคะทำแบบนี้คูณลงเป็นบวกคูณขึ้นเป็นลบนั่นเอง เมื่อทำการ cross เสร็จแล้วเนี่ย ก็จะต้องทำการ dot เป็นนะคะ ซึ่ง การ dot ก็เป็นเรื่องที่ ทำผ่านมาแล้วนะคะ ก็ใช้สมบัติของ dot product เข้ามาช่วยในขั้นต่อมา แล้วเมื่อทำการ dot เสร็จนะคะ ก็จะต้องใส่ F ด้วยเสมอ เพราะว่าปริมาตรย่อมเป็นจำนวนบวกเสมอนะคะ ก็เมื่อใส่ F ก็จะได้เป็น คำตอบออกมาแล้วนะคะ ซึ่งคือปริมาตรของรูปทรงสี่เหลี่ยมด้านขนานนะคะ ก็เป็น fu.v cross r นะคะ ข้อนี้ก็ตอบเป็น 17 ลูกบาศก์หน่วยค่ะ